คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เนี่ยกระแสมาแรงมากๆนะฮะและก็ฮอตมากๆครับสำหรับเบสคำสิงห์นั่นเองฮะโอ้โหตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยใครติดตามเบสคำสิงห์มานะครับคุณผู้ชมเอาง่ายๆว่าตั้งแต่เป็นโสดเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่างานเข้ามาแบบปังๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเนี่ยก็เพิ่งจะออกรถหรูคันใหม่กับ Porsche นั่นเองฮะทีนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมโอ้ก็มีหลายคนเลยที่ติดตามคอนเทนต์ของเบสคำสิงห์เนี่ยเพราะว่าเบสคำสิงห์เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่ารถคันใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเอามาไว้ทำคอนเทนต์รับผู้ชายโสดนั่นเองครับคุณผู้ชมจนกระทั่งนะฮะกลายมาเป็นรายการรถรับผู้นั่นเองครับ EP แรกเนี่ยเปิดประเดิมด้วยคู่จิ้นหวานใจอย่างแพทริกนั่นเองครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ยถล่มทลายเลยทีเดียวครับสำหรับรายการใหม่ของเบสคำสิงห์นั่นเองฮะทีนี้เนี่ยนะครับมีอยู่หนึ่งคนนะครับต้องบอกว่าไม่โสดแต่ได้ขึ้นรถคันนี้ของเบสคำสิงห์นั่นเองฮะคุณผู้ชมก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพ่อบาสสมรักคำสิงห์นั่นเองฮะคุณผู้ชมโอ้เรียกได้ว่ามีคลิปลงมาเนี่ยแฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะฮะซึ่งเบสเองเนี่ยนะฮะก็ได้แซวคุณพ่อด้วยบอกว่าขึ้นรถคันนี้เนี่ยต้องโสดนะด้านคุณพ่อเนี่ยก็ขอไว้คนนึงละกันที่ไม่โสดนะครับคุณผู้ชมและคุณพ่อเองก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยขับรถให้ลูกนั่งนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยลูกมาขับรถให้พ่อนั่งแล้วนั่นเองครับก่อนทิ้งท้ายบอกว่าไม่ได้โม้นะฮะเป็นคำติดปากของพ่อสมรักคำสิงห์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะเรียกว่าเป็นวลีเด็ดส่วนตัวเลยสำหรับคำนี้นั่นเองฮะคุณผู้ชมส่วนแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะฮะบางคนบอกว่าลูกค้ำลูกคูณนะครับคุณผู้ชมน้องหายป่วยแล้วดีใจกับพ่อนะคะลูกสาวสวยและเก่งมากๆค่ะลูกขับให้พ่อนั่งน่ารักนะครับวาสนาพ่อบาสและแน่นอนนะคุณผู้ชมว่าคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของพ่อบาสสมรักเนี่ยนะฮะก็ไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือชื่นชมในความเก่งของเบสคำสิงห์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหาเงินต่างๆนะฮะจนสามารถที่จะออกรถหรูได้นั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันหน่อยครับว่าพ่อลูกคู่นี้เนี่ยจะน่ารักขนาดไหนนั่นเองครับหลังจากที่พ่อสมรักเนี่ยได้มีการอัพคลิปลงไว้ใน TikTok ส่วนตัวนั่นเองครับคุณผู้ชม
โอ้โหปอร์เช่เปิดประทุนฮะ วาสนาผู้ใดเนาะ
นี่ไงพ่อได้นั่งสักที
พอได้นั่งแล้วนะครับนี่ ไปทางนี้
คันนี้ต้องโสดนะ
ฮะ
ต้องโสดนะพ่อ
โอ้ยยกเว้นพ่อไง นี่ครับ
มาต้องโสดนะ
เคยจะขับให้ลูกนั่งครับ นี่ครับตอนนี้แก่ตัวมาแล้ว ลูกขับให้นั่งครับโอ้เปิดประทุนด้วยเอาไป โอ้สวยครับ มาได้โม่ของจริง
และแขกรับเชิญคนที่สอง
โอ้ยไม่ได้โม้
ได้ขึ้นกับเขาแล้ว แต่ไม่ยอมขับนะ เบสให้ขับก็ไม่ขับ
ไม่เอาเบสขับมาเร็ว เหมาะกับเบส รถแบบนี้เหมาะกับเบสไม่เหมาะกับพ่อ
ปากแดงเชียว พาพ่อทัวร์กรุงเทพค่ะ ไม่สิเมืองทอง ว้าว
เดี๋ยววันที่7 8 9ไปขอนแก่นจะพ่อขับให้
จะเอาปอร์เช่ไปเลยเหรอ
ไม่ต้อง ขอนแก่นแค่ปากซอย
พ่อขับครั้งแรก ขับสปอร์ตล่ะ เท่เลยนะ เท่อยู่นะ
นะ พอได้
พอได้
รถอะสวยแต่หน้าคนขับไม่ได้ รถสวย
เบสต้องสอนพ่อขับอ่ะทุกคน เดี๋ยวดูตอนขึ้นเนินนะ ถ้าขูดนะ มีเรื่องกับแม่อ้อย